สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สี่กับเจ็ด เราจับ เจ็ด กับ สี่ ให้เด้อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า เนาะ เจ็ดสองห้า สองห้าสี่ สองเจ็ดศูนย์ สี่สี่ห้า หรือจะจับคู่ก็สอง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ไปกลับเอาเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคีวี แปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดหนึ่งห้า หนึ่งสอง เก้า แปดหนึ่งเก้า สี่แปดหนึ่ง นะคะ จับคู่ลุ้นเอาก็ได้นะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนาะ อันนี้ของเราก็เข้าด้วยเมื่อคืนนี้ จับคู่ลุ้นเอาแต่ละแนวทางเด้อ ลาว วี ไอ พี นี่มันมีเบิ้ลนะคะ สองสองห้าห้าสี่สี่เจ็ดเจ็ด เด้อ อันนี้เบิ้ลในตัวนะ ไม่ใช่สลับกันออกอีกล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ วันนี้เลขมา ต่ำ สวัสดีค่ะ